ไม่พอใจก็ไปโดดตึกตายนะไปตายตายซะไล่ให้หนูไปตายค่ะแล้วเย็นนั้นหนูก็เป็นซึมเศร้าก่อนหน้านั้นด้วยแล้วหนูเกือบจะโดดแล้วค่ะที่จริง
เอาไปฟ้องได้เลยนะอยากไปทำอะไรไปได้เลย เพราะว่า ก็โดนฟ้องมาตลอดก็อยู่มาสิบเจ็ดปีละ มันเป็นอะไรอ่ะ ยิ่งพูดเหมือนพูดกับควาย ใครจะไปไว้ใจในพวกมึงได้ทำตัวแบบเนี้ยมึงไม่ไปมึงก็พิมพ์มาว่าไม่สะดวกไป ไม่อยากไป จะได้ไม่ต้องไป จะได้ไม่ต้องเตรียมตัว จะได้ไม่ต้องเล่าหรือ กูสละให้มึงทุกอย่างอ่ะ มึงไม่พิมพ์มา อี กูสปาอีกไว้ อยากคายวันนี้ต้องอยากคาย ไม่รู้เรื่องยายมาแบบเคยสอนเลยนะออนเงาเงาไปไฟนี่นะน่าเหมือนเกยแต่เด้อ เป็นคนอ่ะ รับผิดชอบคำพูดหน่อย เป็นหมาเหรอ หรือรับผิดชอบอะไรไม่ได้เป็นหมากะ แล้วกูเป็นควายกะ กูต้องเกยแต่มึงมึงกะ
กระดูกมันร้าวแล้วตอนนั้นเขาแจกกระดาษแล้วเขาเปิดพัดลมแรงอะค่ะแล้วพัดลมมันก็ปลิวปลิวไปพัดพัดแล้วก็เอกสารมันก็กระจายค่ะแกแจกหลายแผ่นหนูก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะแล้วหนูก็ลงก้มไปเก็บทั้งที่หนูไม่ได้ไหว้เขาแล้วเขาก็ว่าให้หนูว่า ผู้ใหญ่ให้ของแล้วไม่ยกมือไหว้โรงเรียนเก่าไม่สั่งไม่สอนหรอแล้วก็พูดกูมึงใส่หนูค่ะแล้วบอกว่ามึงไปโดดตึกตายไปไปตายแบบไล่หนูไปตายเลยค่ะตอนนั้นหนูแบบขวัญเสียมากเลยค่ะ เพื่อนทั้งห้องนี่เขาได้ยินหมดเลยบอกว่าไม่พอใจก็ไปโดดตึกตายนะไปตายตายซะไล่ให้หนูไปตายค่ะแล้วเย็นนั้นหนูก็เรียนลูกเสือด้วยหนูก็เลยเครียดค่ะแล้วหนูก็เป็นซึมเศร้าก่อนหน้านั้นด้วยแล้วหนูเกือบจะโดดแล้วค่ะที่จริงหนูเกือบจะโดดแล้วแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเขา ช่วยช่วยแบบว่ารอให้แม่มารับอะค่ะ ไปรับกลับมาหลังจากเลิกเรียนเนตรนารีแล้วเข้าบ้านปุ๊บแม่ไปขายของพอตอนเย็นมาปุ๊บ ลูกกินยาพาราไปแผงกว่าค่ะ อันนี้แม่ไม่รู้ตอนแรกแม่ไม่รู้ย่ากับพี่ชายแกก็ไม่รู้ว่าอยู่หน้าบ้าน แกกินข้างในห้องน้ำได้ไงหนูก็ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าเพื่อนแกเป็นคนไลน์บอกแม่เพราะเราขอเบอร์ไลน์เพื่อนไว้มีอะไรให้โทรหาเราเพราะว่าลูกก็เป็นเป็นปกติแกก็เป็นซึมเศร้าเป็นอะไรอยู่แล้วนี่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นมาก ค่ะ เราก็โทรบอกย่ากับพี่เขาก็อัดสามใส่มอไซค์ไปโรงพยาบาลกันเขาก็ล้างท้องล้างท้องอะไรกันทีเนี้ย เราถึงได้รู้ว่าอ๋อถามเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็ตามไปที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ค่ะ
ก็มีเรื่องกับอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ครั้งเดียวมันหลายครั้งแล้วตั้งแต่เริ่มเปิดเทอมพฤษภาค่ะ เป็นห่วงค่ะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิด มันไม่ได้โชคดีเหมือนลูกสาวหนูแบบตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าเด็กอะโดดตึกไปหรือว่ากินยาหรือว่าช่วยเหลือไม่ทันอะ คำพูดเพียงคำพูดไม่กี่คำบางทีมันทำให้เด็กที่เขาเรียกว่าอะไรไม่จำเป็นต้องว่าเด็กอ่าเป็นซึมเศร้า เด็กที่เขาแบบตั้งใจเรียนก็มีไม่ตั้งใจเรียนก็มีอย่างนี้ใช่ไหมคะเกิด คืออารมณ์วัยรุ่นอ่ะมันก็มีบ้างคือถ้าอาจารย์หัวร้อนแบบนี้บ่อยๆอะค่ะเจออย่างนี้ปุ๊บป้าเกิดเด็กประชดขึ้นมาถ้าเกิดนี่จริงๆไปอะมันไม่เสียหายหรอคะกับวิไลอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ